นี่รัฐสภาของเรานะคะ วันนี้ Caf'e Amazon เข้ามาเปิดในรัฐสภาของเราวันนี้เป็นวันเปิดนะคะ เดี๋ยวเช้าๆนี้ก็จะมีพิธีเปิด เป็นทางการนี่ นี่อเมซอนอเมซอน นี่อันนี้พันธุ์ไทยก็เตรียมมาละพันธุ์ไทย เร็วๆนี้ แต่ตอนนี้อเมซอน ชิงเปิดก่อนแหละ คนเยอะมาก คนเยอะมาก เออวะ นี่ค่ะ คนเยอะมากค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อแล้วว่าใครสั่งชาเขียวที่เยอะแยะ เออเออ เออเออ อืม
พูดอะไรหน่อยดิ
วันนี้อเมซอนที่สถานรัฐสภาเปิดนะนี่เปิดวันแรกทำพิธีเปิด คนยังไม่เยอะ ตอนนี้6 โมงกว่าคนยังไม่เยอะ เดี๋ยวจะคนเยอะๆเรื่อยเดี๋ยวเราจะอยู่กันแถวๆนี้นะ ถ้าเกิดไม่เอาแก้วก็คือลด10 บาทใช่ไหมไม่เอาแก้ว
แก้วมาอีกลดอีก5 บาท
ฮะ เออเออ
มาเองลด
จ้ะ นี้จะได้แก้วนะคะ แล้วก็ส่วนลดของข้าราชการรัฐสภาลดอีก10 บาท แก้วเต็มเลยนะคะวันนี้ อุ้ย
สวัสดี
พลักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมไม่น่าใจก่อนเลยอะ
อุ้ย
ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ดีค่ะ <laughs> เอ๊ะนี่ก็เปิดได้ไหม ทางนี้เปิดได้ไหมคะ พี่จะ โอเค ขอบคุณค่ะ
มีโลโก้อเมซอนถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันยังไม่สแกนนิ้วหนูเสียงมากเลย
อีกตั้งนาน อีกตั้งนาน อืม อเมซอนเปิดแล้วที่รัฐสภาของเรานะคะตอนนี้ เอ้า ได้แล้วเหรอ แสดงว่าของเราต้องได้แล้ว <laughs> มัวแต่ถ่าย
ครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอเมซอนของเรา
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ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  ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ มัวแต่ถ่ายขอบคุณค่ะ
ที่เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
หนูไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ชาเขียวชาเขียว เตเดเด ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ Amazon เปิดแล
สวัสดีครั้บ
ว
อย่าห่างนะ
นี่นี่นี่ที่สภาของเรา Amazon เปิดแล้วค่ะ
โอเคเต็ม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสอง
อเมซอนเปิดแล้ว นี่นี่นี่อเมซอนของเราเปิด นี่ Amazon มาเปิดที่สภาแล้วนะคะนี่ถ้าเป็นข้าราชการในรัฐสภาจะได้ลด10 บาทนะแต่เกิดวันนี้ถ้าไม่เอาส่วนลด10 บาทจะได้แก้ว1ใบนี่ค่ะมีหลายสีให้เลือกเลยนี่เราต้องมางานวันเปิดอเมซอนของรัฐสภาค่ะ